ยินดีต้อนรับท่านสมจิตสังครักษ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ท่านธีระคนชุม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนางรอง สังสกฤตอนุสรณ์ ท่านประสิทธิ์บำรุงรถ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากช่อง และคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน สู่การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาของนางธนัชพร มาจรุงศุขด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางธนัชพร มาจรุงศุข เกิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2523 อายุ 41 ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 126 หมู่ที่ 7 ตำบลเย้ยประสาท อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ รับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยที่โรงเรียนชุมชนบ้านแซอ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 2 เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2552 รับราชการในตำแหน่งครูคศ1ที่โรงเรียนชุมชนบ้านแซอ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 2 เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 รับราชการในตำแหน่งครูคศ2ที่โรงเรียนบ้านหนองรี อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขต 4 เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 รับราชการในตำแหน่งครูคศ3ที่โรงเรียนอนุบาลหนองกี่ อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์ เขต 3 เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 รับราชการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลหนองกี่ อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์ เขต 3 เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 รายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาของนางธนัชพร มาจรุงศุข ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองกี่ 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 1.1 การบริหารงานวิชาการ 1.1.1 มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ จัดประชุมครูและคณะกรรมการสถานศึกษาในการจัดทำและวางแผนการดำเนินงานด้านวิชาการตามกรอบภารกิจของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และดำเนินการมุ่งพัฒนาคุณภาพตามเป้าหมาย มีการกำหนดค่าเป้าหมาย การพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ปีพุทธศักราช 2563 ฉบับปรับปรุงปีพุทธศักราช 2560 มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ผ่านโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เช่น การศึกษาดูงาน การอบรมพัฒนาครูของหน่วยงานต่างๆ การจัดอบรมครูเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการเรียนการสอน การประชุมสัมมนาเพื่อนำผลที่ได้มาพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ เช่น การเรียนการสอนที่เน้นการปฏิบัติ Active Learning เน้นทักษะการคิด การใช้สื่อการเรียนการสอน นวัตกรรม และเทคโนโลยีช่วยสอน ตลอดจนการทำงาน วิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน จัดทำแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่น ห้องสมุดโรงเรียน ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องพยาบาล ห้องเด็กพิเศษ ห้องนาฏศิลป์ และสภาพแวดล้อมต่างๆ ภายในโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม โดยเน้นให้คำปรึกษา ช่วยเหลือ แนะนำ แบบกัลยาณมิตร ครูมีการรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี เพื่อนำจุดด้อยมาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ 1.1.2 มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ดังนี้ กิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและเขียนภาษาไทย เป็นนโยบายสำคัญของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 โดยโรงเรียนได้ดำเนินการประชุมคณะครูเพื่อสร้างความตระหนัก และจะทำคำสั่งแต่งตั้งคณะครูรับผิดชอบการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนอย่างเป็นรูปธรรม โดยให้ครูแต่ละสายชั้นจัดทำโครงการพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียนทุกสายชั้น โดยให้ครูประจำชั้นวิเคราะห์สภาพปัญหาและสาเหตุเพื่อคัดกรองนักเรียน โดยทุกชั้นเรียนจะต้องมีข้อมูลนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่าน การเขียน จะทำกลุ่มนักเรียนเก่ง กลาง อ่อน เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียน โดยใช้ชั่วโมงเรียนเพิ่มเวลารู้ในตารางเรียนให้ครูจัดการเรียนการสอนซ่อมด้านการอ่านการเขียน โดยครูใช้สื่อนวัตกรรม วิธีการในการพัฒนาและการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียน มีการวัดผลประเมินผลที่สอดคล้องกับการพัฒนานักเรียนแต่ละกลุ่มเป้าหมาย โดยบูรณาการเนื้อหาสาระที่สอนให้สอดคล้องกับแบบประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และการประเมินการอ่านการเขียนภาษาไทยสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตลอดปีมีการนิเทศติดตามผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากฝ่ายบริหาร ส่งผลให้การดำเนินการกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านการเขียน ดังนี้ 1. ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านเขียนของผู้เรียน RT ในระดับโรงเรียนปีการศึกษา 2563 เมื่อเทียบกับปีการศึกษา 2562 สูงขึ้นร้อยละ 12.20 1.2 การบริหารงานงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา 1.2.1 มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ ดังนี้ ดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณที่มีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการวิเคราะห์ทิศทางและนโยบายการศึกษาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชนมีส่วนร่วม จะทำรายละเอียดโครงการและกิจกรรม และดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณ ให้มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ โดยการตรวจ ติดตาม ประเมินผล และการใช้งบประมาณที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา และให้เป็นไปตามแผนการปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2564 และการใช้งบประมาณรายไตรมาส การบริหารงบประมาณยึดประโยชน์ของนักเรียนเป็นลำดับแรก มีการจัดทำบัญชีการเงินให้เป็นปัจจุบัน และจัดทำรายการทางการเงินของสถานศึกษา ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ดำเนินการตามระเบียบพัสดุ โดยการดำเนินการจัดซื้อ จัดจ้าง และการบริหารพัสดุตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด การจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้าง การจัดทำบันทึกรายงานผล การพิจารณา มีการเก็บบันทึก เบิกจ่ายพัสดุ และมีการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา 1.2.2 มีการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ดังนี้ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา โดยจัดทำและดำเนินการตามแผนการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ศึกษาวิเคราะห์แหล่งทรัพยากร บุคคล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆ ที่สามารถให้การสนับสนุนการจัดการศึกษา ตลอดจนติดต่อประสานความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรม สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมกันใช้ทรัพยากรในชุมชนให้เกิดประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียน สามารถระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ ความร่วมมือจากบุคลากรภายนอกชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1.3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ 1.3.1 มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ดังนี้ ดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ จัดทำและดำเนินการตามแผนการบริหารงานบุคคล บริหารจัดการบริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา โดยคำนึงถึงความสามารถและศักยภาพของบุคคล ยึดหลักทรัพยากรบุคคล เป็นปัจจัยสำคัญในการบริหารจัดการที่ส่งผลให้การบริหารงาน หรือภารกิจต่างๆ บรรลุเป้าหมายของโรงเรียน ดำเนินการบริหารงานบุคคลให้เกิดความคล่องตัวภายใต้กฎระเบียบที่กำหนดไว้ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล จัดทำและดำเนินการตามแผนการส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ 1.3.2 มีการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ดังนี้ ดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โดยการดำเนินการตามแผนงาน จัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กิจกรรมศึกษาเรียนรู้ในระบบออนไลน์ และวิจัยในชั้นเรียน ที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาความรู้ ความสามารถ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตาม ประเมินผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียน มีการให้ขวัญและกำลังใจ ยกย่องเชิดชูเกียรติ การปฏิบัติงานในหน้าที่ ยึดหลักคนสำราญ งานสำเร็จ 1.4 การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน 1.4.1 มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป ดังนี้ การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป โดยจัดทำและดำเนินการตามแผนงานบริหารงานทั่วไป เพื่อให้บรรลุงานตามมาตรฐาน คุณภาพ และเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยมีบทบาทหลักในการประสานงานส่งเสริม สนับสนุน และอำนวยความสะดวกต่างๆ ในการบริหารงานทุกรูปแบบ มุ่งพัฒนาโรงเรียนให้มีการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม มีการบริหารงานธุรการโดยใช้ระบบเทคโนโลยีและสารสนเทศที่ทันสมัย ยึดหลักความถูกต้อง รวดเร็ว ประหยัด และคุ้มค่า จึงทำให้สถานศึกษามีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ทำแผนและดำเนินการตามแผนใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ และปรับปรุงดูแลพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้อยู่ในสภาพมั่นคง ปลอดภัย เช่นการปรับปรุงห้องสมุด เทพื้นหน้าโดมอเนกประสงค์ จัดทำป้ายชื่อโรงเรียน ทาสีอาคารเรียน ปลูกต้นไม้ ดอกไม้ เพื่อให้โรงเรียนมีการใช้สถานที่ และสภาพแวดล้อมที่เกิดความคุ้มค่า และเอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของนักเรียน 1.4.2 มีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ดังนี้ การดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน โดยประชุมวางแผนโครงการต่างๆ ในแผนปฏิบัติการประจำปี และกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองนักเรียน การให้ชุมชน อสม มาช่วยในการตรวจวัดอุณหภูมิคัดกรองนักเรียนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ร่วมกับคณะครู เทศบาลหนองกี่ มาร่วมฉีดพ่นยุงลาย จัดทำและดำเนินการตามแผนโครงการ และกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนของผู้เรียนตามศักยภาพ และจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อบุคคล ชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2.1 มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ วางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำรายงานการประชุม และแจ้งมติที่ประชุมให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบ ดำเนินการและถือปฏิบัติ ประสานการดำเนินงานตามมติการประชุมในเรื่องการอนุมัติ อนุญาต สั่งการ เร่งการดำเนินการ และรายงานผลการดำเนินการให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทราบ ประชุมคณะครู วางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาการศึกษา ให้คณะครูจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้มีสื่อการเรียนรู้และกิจกรรมที่สอดคล้องกับความถนัด ความสนใจของนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่านและใฝ่รู้อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งปลูกฝังคุณธรรมค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และดำเนินการให้สอดคล้องตามนโยบาย โดยการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 2.2 มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะเป็นผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สะท้อนภาวะผู้นำและเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา มีการพัฒนาตนเองโดยการศึกษาเรียนรู้ในระบบออนไลน์ และร่วมแบ่งปันข้อมูลให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา สร้างแรงบันดาลใจให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เห็นถึงความสำคัญของการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ให้ครูจัดการศึกษาที่ยึดแนวทางที่นักเรียนทุกคนมีความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่านักเรียนสำคัญที่สุด ให้ครูเปลี่ยนแปลงบทบาทจากผู้สอนเป็นผู้ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนผู้เรียนในการเรียนรู้ จัดทำสื่อและมีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อจัดการเรียนการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ส่งเสริมให้คณะครูดำเนินตามแผนงานเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน 3. ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมคณะครูในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน และดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และรายงานผลการปฏิบัติงาน ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาส่งผลให้มีการบริหารงานวิชาการที่มุ่งพัฒนาคุณภาพตามเป้าหมาย จัดอบรมให้ความรู้กับคณะครู เช่น การอบรมพัฒนาวิทยาฐานะว21 การใช้สื่อการสอนที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เหมาะกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เช่น การใช้ Line Meeting Facebook แอปพลิเคชันต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำไปสู่เป้าหมายและคุณภาพมาตรฐานที่วางไว้ การบริหารงบประมาณที่มีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ การบริหารงานบุคคลภายใต้กฎระเบียบที่กำหนดไว้ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล การบริหารทั่วไปเป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพและเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีการประสาน ส่งเสริม สนับสนุน และอำนวยความสะดวกต่างๆ ในการบริหารทุกรูปแบบ ซึ่งเป็นผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา และเผยแพร่ผลงานผ่านทางเอกสาร และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย จากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา และท้ายที่สุดนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่ามาตรวจสอบ กลั่นกรอง และประเมินในวันนี้ ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้น ขอกราบขอบพระคุณครับ